สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่วง Nong Lam Unbox ครับ วันนี้ตัวที่น้องหลามจะมา unbox ให้ดูก็คือ Shark Street Drag นะครับชุบนี่ Shark Street Drag นะครับผมเป็นโมเดลใหม่ที่ทางเราเพิ่งนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยเลย โดยสีที่เรานำเข้ามาจำหน่ายมีด้วยกันสองสีนะครับผมคือสี Cloud สี Cloud คือสีนี้หนึ่งสีแล้วก็สีดำด้านอีกหนึ่งสีนะครับผมส่วนรายละเอียดหมวกเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยครับยังไงเดี๋ยวน้องหลามขออนุญาต unbox ก่อนนะครับ โดยในกล่องของเจ้า Shark Street Drag เนี่ยจะมีของมาให้ด้วยกันสามชิ้นด้วยกันนะครับผม ในตัวกล่องนะครับจะมีด้วยกันสามชิ้นนั่นคือหนึ่งตัวหมวกแล้วก็ถึงหมวกนะครับผมสองตัวแว่น goggle นะครับแล้วก็สามตัวปากของที่ต่อกับตัว goggle นะครับผมอ่ะเดี๋ยวน้องหลามไล่ทีละชิ้นเลยเนาะเดี๋ยวอย่างแรกเนี่ยมาดูตัวหมวกกันก่อนดีกว่า ตัวที่น้องหลามเอามาโชว์เนี่ยจะเป็นตัวสี Cloud นะครับพี่พร้อมกันหรือยังน้องหลามไม่พร้อมแป๊บนึงอ่าไปพร้อมกันแล้ว เชิญรับชมได้เลยครับนะตัวนี้จะเป็นสี Cloud นะครับผมนี่จะเป็นอย่างนี้เนาะจะมีลายกราฟิกมันมัวจะออกจะเป็นสีดำแล้วก็สีเทาแล้วก็เป็นสีด้านนะครับ ตัวนี้จะไม่มีแว่นกันแดดนะตัวเพราะแว่นกันแดดเนี่ยจะแทนด้วยตัว goggle นี้นะครับอ่าน้องหลามแกะ part ที่เหลือให้ดู ตัวนี้จะเป็นตัว goggle นะครับนี่มีฟองน้ำนุ่มๆอีกชิ้นที่แถมมาให้ด้วยก็คือส่วนปากนะครับ เดี๋ยวน้องหลามขอเริ่มด้วยการพูดเกี่ยวกับตัวหมวกก่อนเนาะว่ามันเป็นยังไง ตัวหมวกนะครับทำมาจาก Injected thermoplastic resin นะครับผมเป็นวัสดุเดียวกับที่ทำในพวก Squat ทู ดี Squat นะฮะใช่ดูอีกรอบหนึ่งโดยตัวนี้เนี่ยถ้าไม่มีตัวแมสเนี่ยช่องลมจะมีเข้าหนึ่งจุดน้ำด้านบนนะครับขนาดใหญ่นี่ขนาดใหญ่เลยนะครับผมก็จะมีตัวนี้ตัวยางยืดตัวยางยืดนี้เอาไว้เกี่ยวกับ goggle นะครับผมให้มันมาปิดหน้าเราอยู่พอดีนะฮะจะมียางยืดอยู่มียางยืดสองข้างเลยนะครับ แล้วก็นวมภายในตัวนี้นะครับจะใช้เทคโนโลยีเดียวกับตัวสปาร์ตันเลยนะครับคือเทคโนโลยี AEGIS นะครับผม อ่ากำจัดเชื้อแบคทีเรียได้แล้วก็ ระดับกลิ่นได้ภายในตัวนะครับผม ต่อมาจะเป็นสายระฆังนะครับจะเป็นสายระฆังแบบกิ๊บล็อกนี่ สวมใส่ง่ายถอดง่าย นะครับผมแต่ความปลอดภัยเนี่ยไม่แพ้จริงๆเลยนะนี่ลองนะไปดู ไม่หลุดนะครับนี่แข็งแรงมั่นใจได้ โดยน้ำหนักตัวนี้จะอยู่ที่อันนี้จะเป็นที่ไซส์ L นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมถือว่าเบาเลยแหละสำหรับหมวก นะครับทรงนี้ อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้น ส่วนต่อไปน้องหลามขอพูดถึงตัว goggle แล้วก็ตัว ตัวปากของมันที่แถมมาให้นะฮะโดย เราสามารถเนี่ยสองตัวเนี้ย สามารถประกอบด้วยกันได้นะครับ โดยวิธีคือที่ goggle เนี่ยด้านล่างเนี่ย มันจะมีตัว รูไว้ใส่ ตัวปากนะครับจะมีด้วยกันสามรูคือรูตรงซ้ายตรงกลางแล้วก็ตรงขวานะครับ นี่จะมีรูอยู่นะฮะแล้วก็ตรงปากเนี่ยจะมีตัวแง่งขึ้นมามีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับโดยวิธีการใส่เนี่ย แนะนำว่าให้ใส่ด้านข้างทั้งสองข้างเข้าไปก่อนนะครับโดยการตัวยึดเนี่ยจะเป็นการแบบสไลด์คือเสียบเข้าไปปุ๊บ เสียบเข้าไป สไลด์ออกด้านนอกนะครับนี่ปุ๊บมันจะดังกรึกนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกัน นี่จิ้มเข้าไป สไลด์มากึ๊กอ่าแล้วก็จากนั้นก็จิ้มตรงกลางนะครับผมให้เข้าไปอ่าเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ โดยวิธีการใส่เจ้าตัวหน้ากากเนี่ยเข้ากับหมวกนะครับง่ายมากเลย แค่ พี่ๆนะครับเอาตัวหมวกมานะฮะ แปะหน้ากากเข้าไป ปุ๊บ แล้วดึงตัวสายยางยืดที่น้องหนามบอกว่าเป็นตัวล็อกแว่นกันแดด goggle นะครับคือตัวนี้นี่ตัวนี้ ดึงขึ้นมาตัวนี้จะมีตัวตัวขออยู่นะครับลากขึ้นไป ลากขึ้นไปเลยแล้วเกี่ยวด้านข้างของ goggle มันจะมี ช่องไว้ให้เกี่ยวนะครับเกี่ยวเข้าไปแล้วกดเข้าไปกรึ๊กอ่า อีกครั้งหนึ่งก็ทำเช่นกันก็คือ กดเข้าไปนะครับดึงขึ้นมา ใส่เข้าไป มันจะดังกรึกนะครับอ่าพอสวมใส่แล้วเราก็จัดทรงนิดนึงเนาะ จัดทรงให้มันดูเท่ แค่นี้ เจ้า Shark Street-DRAK เราก็ เสร็จแล้วนะครับ อ่า เป็นไงสวยไหม นี่ดูเท่ดูดัน มากขึ้นเลยนะครับเมื่อใส่หน้ากากไปแล้ว นะครับ อย่างที่แจ้งไปในตอนต้นคลิปนะครับ ว่าทางเราได้นำเข้าเป็นการลงสีคือสีขาวกับสีดำด้านนะครับ โดยสีดำด้านเนี่ยราคาอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาท ส่วนสีที่มีลายกราฟิกเนี่ยอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย บาทนะครับ ทั้งนี้ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถติดต่อร้านตัวแทนจำหน่ายของ Shark Helmet Thailand ในทั่วประเทศเลยนะครับ วันนี้น้องหลามและ Shark Street-DRAK ทั้งสองใบขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ